ฟังเสียงเขาเลยฮะ
ผมแย่เพื่อนเล่น แล้วก็เพื่อนก็เอาจริงผมก็เลยยกขึ้นมาเลย แค่นั้นนะครับ แล้วก็ยกกันขึ้นมา มาสักแป๊บหนึ่งติดไฟแดงปวดแขน แล้วก็จะจะเอาลงไม่ได้อีกนิดเดียวก็เลยยกขึ้นมาต่อ แล้วล้อหลังมันสะบัดครับมันส่ายไปทั้งถนนเลยจะล้ม
เพื่อนๆก็บอกว่าแหมครับเพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะฮะคนเขาเห็นระหว่างทางก็ฮือฮาแล้วก็อยากจะย้ำว่ามันปลอดภัยเพราะว่าข้างหลังเขามีคนคอยขี่รถคุมเชิงให้ดูแลความปลอดภัยให้อะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าร้านปะยางมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนก็ปลอดภัยดีแล้วก็ที่สำคัญไปเรียนทันเวลาด้วย
แต่มันไม่ปลอดภัยจริงๆแหละ เพราะว่าโอกาสที่รถมันจะร่วงมันจะหล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์น้ำหนักมันเยอะไง
ย้ำแบบนี้ว่าอันตรายนะน้องๆดูอยู่ก็อย่าไปเลียนแบบอะไรแบบนี้แล้วกันนะ
อืม แจ้งแบบหน่วยงานที่เขาแบบช่วยเหลือเรื่องนี้โดยเฉพาะดีกว่านะคะ
เออ นะครับ
เอาคุณผู้ชมคะมีเรื่องหนึ่งจะมาเตือนกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูค่ะเรื่องของการขับรถขับราอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะล่าสุดที่นนทบุรีรถเมล์ประสานงากับมอเตอร์ไซค์อย่างจังตรงกลางสี่แยกคนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะแล้วปรากฏว่าพอไปย้อนดูสัญญาณไฟเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม
อืม
รถเมล์ฝ่าไฟแดงมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ
ใหม่สกอตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลีผสานสามคุณประโยชน์จากถั่งเช่าทิเบตโสมเกาหลีและรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยสามคุณประโยชน์จากสกอตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลี
ขึ้นชื่อว่าผลไม้พันธุ์อื่นทนต่อทุกสภาพอากาศและประโยชน์เยอะต้องยกให้มะขามเทศและที่นี่จังหวัดนครราชสีมาแหล่งปลูกมะขามเทศพันธุ์ดีมะขามเทศเพชรโนนไทยที่ได้รับการส่งเสริมจากกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นสินค้า จี ไอ และสามารถเป็นพืชทนแล้งที่สร้างรายได้ช่วยเกษตรในพื้นที่
มะขามเทศเพชรนนไทยนะครับผลของมะขามเทศเนี่ยจะมีลักษณะเป็นโค้งเป็นวงกลมฝักอ่อนเนี่ยจะมีสีเขียวอวบใหญ่มีรอยหยักเล็กน้อยแต่พอแก่ปั๊บเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแกมสีแดงเนื้อในเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็เข้ามาต่อยอดในการที่จะสร้างโอกาสช่องทางการตลาดของพื้นที่ปลูกเนี่ยเกือบ สองพัน ไร่
พอได้ จี ไอ แล้วเราจะเลิกใช้เคมีใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่ไม่ต้องกลัวเรื่องทำแล้วขายไม่ได้นะครับมีตลาดแน่นอนพอหมดผลผลิตก็ทำกิ่งพันธุ์ขายซึ่งตอนนี้กิ่งพันธุ์ขายดีมากครับ
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีนหกร้อยมิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
วันนี้อากาศดีจัง ฮัลโหล เอ็ม จี เปิดสลูป โห smart อะ
New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
ไม่พร้อมหน้า แต่พร้อมกิน เค เอฟ ซี ไก่ครบทีม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง สามสิบ กันยายนนี้
ที่ดินที่พ่อยกให้เนี่ยแกจะเอาไปทำอะไร
ก็ว่าจะเปลี่ยนให้มันทันสมัยมากขึ้นครับพ่อแต่ปุ๋ยตากระต่ายผมไม่เปลี่ยนหรอกพ่อ
เออดี
ปุ๋ยตรากระต่ายใครก็วางใจมรดกที่พิสูจน์ผลผลิตกันมาแล้วรุ่นต่อรุ่นเจียไตรับประกันคุณภาพเด้
บูสต์ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้น Dove ไฮยาลูรอนแชมพูใหม่ พลังจากไฮยาลูรอนจากสกินแคร์แชมพูเซรั่มใสทำความสะอาดล้ำลึก บูสต์ผมดูนุ่ม ดูชุ่มชื้น ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนเซรั่มแชมพู
เอ จี ซี Magic for Life หนึ่งในผู้นำด้านการผลิตกระจก เคมีภัณฑ์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ความสุขมีอยู่ทุกที่ด้วย Magic จาก เอ จี ซี
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
เย็นแบบใหม่ ยาวนานขึ้น โซฟี Cooling Fresh Natural มีสารสกัดจากแตงกวาและแผ่นคูใหม่
เย็นสดชื่นไม่อับชื้น
โฉมใหม่ เย็นนานขึ้นกว่าเดิม
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก และป้องกันฟันผุได้ดี
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รู้ยังมาม่าข้าวต้มคับมีรสใหม่
รสปลาสองเครื่อง
กินในออฟฟิศอีกแล้ว
ใครบอกข้าวต้มคับกินที่ไหนก็อร่อย มาม่าข้าวต้มคับใหม่รสปลาสองเครื่อง
มาม่าอร่อย
เด็ดทุกรสเลยแม่
ทั้งพื้นผิวเล็ก พื้นผิวใหญ่ ล้วนมีความเสี่ยงจากเชื้อโรค ใหม่ Pro Max พิสูจน์แล้วว่าฆ่าไวรัสและแบคทีเรีย ด้วยสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์โดยไม่ทำลายพื้นผิว เราคือ Pro Max ไม่หยุดที่จะช่วยปกป้องคุณจากเชื้อโรค
บิ๊กซีฉลองครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ลดทันที หนึ่งร้อยสิบ บาทช็อป หนึ่งพัน และใช้ หนึ่ง คะแนน ถึง เก้า สิงหาคม ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซันซิลเนเชอรัลแชมพูและครีมนวด ซื้อ สอง แถม หนึ่งหงทองข้าวหอมคัดพิเศษ ถึง สิบสอง สิงหาคมช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ติดซีรีส์อยู่ที่ห้อง เวลาหิวทำไง
ทำไงอ่ะ
สั่ง Food Panda ครอบคลุมทั่วไทยไกลไกลแค่ไหนเราก็ไปถึง สั่งเลย Food Panda
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีพรสวรรค์ที่เพิ่งค้นพบ มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนสีปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย ใหม่โค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นออเรนจ์
พอได้อยู่ใกล้ๆผมถึงเห็นว่าแม่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
แหมอยากได้อะไร
อยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ สุขสันต์วันแม่รักแม่นะครับ
วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่คุณรักด้วยแบรนด์
สนับสนุนโดย เอ จี ซี หนึ่งในผู้นำด้านการผลิตกระจกเคมีภัณฑ์และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เทสโก้ โลตัส
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สี่แยกนะคะตรงแยกบางพลูด้านถนนรัตนาธิเบศร์เลยค่ะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเป็นรถโดยสารประจำทางชนประสานงากันกับรถจักรยานยนต์นะคะคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตเลยให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
เนี่ยรถทัวร์ เต็มเลยตายอ่ะมอไซค์อ่ะ
โอ้โหแล้วยังไม่ค่อยจะหยุดเท่าไหร่อะนะ
คือเบรกไม่ทันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นเมื่อสักครู่นี้ไฟจราจรฝั่งของมอเตอร์ไซค์เป็นสีเขียวนะคะ ผู้ตายคือนายสมยศช้างม่วงอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะเป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้านะคะขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนสีแดงทะเบียนแปดกไก่ททงสองสองสามแปดค่ะ
เนี่ยรถทัวร์
ส่วนคู่กรณีรถโดยสารประจำทางปรับอากาศทะเบียนหนึ่งศูนย์ขีดสองสองหนึ่งห้าปทุมธานีมีนายสังเวียนสุพรหมอินทร์วัยหกสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
เต็มเลยตายอ่ะ มอไซค์อ่ะ
ตำรวจสภ.บางบัวทองสอบปากคำนายสังเวียนแล้วนะคะแล้วก็มีการเก็บภาพวงจรปิดไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วยก็ชัดเจนนะคะว่านายสังเวียนเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดงออกมานะคะก็เลยทำให้พุ่งชนกับผู้ตายอย่างจังที่ตรงกลางสี่แยกนี้นะคะ เพราะว่านอกจากกล้องวงจรปิดตรงที่สี่แยกที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยยังมีกล้องวงจรปิดของร้านค้าใกล้กับแยกบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ก็เห็นชัดเจนตรงกันนะคะว่าทางฝั่งของมอเตอร์ไซค์เป็นสีเขียวจริงๆซึ่งเรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกสุภฤกษ์อัศวภูมิรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางบัวทองร้อยเวรเจ้าของคดีก็สอบสวนนายสังเวียนนายสังเวียนรับสารภาพตลอดข้อกล่าว